สามข้อความที่ทำให้เขารักคุณมากขึ้น ตอนนี้ครูมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งในห้าของอเมริกาครับ ข้อความแรกครับคือให้คุณชมนะครับ compliment แต่ว่าไม่ใช่ชม เรื่องที่เป็นธรรมชาติของเขาแล้ว เรื่องที่แบบว่าใครๆก็ชมเขาหรือว่าเรื่องที่เขาอะไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ใส่การกระทำอะไรของเขา เช่น ชมว่าเขาหล่อ เพราะว่าพ่อแม่เขาหน้าตาดีเขาก็เกิดมาหล่อแบบเนี้ย คือเขาไม่ต้องทำอะไรไง มันก็หล่ออยู่แล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าให้ชมในสิ่งที่เขาอะได้ทำบางสิ่งบางอย่าง เช่นพรสวรรค์ของเขาหรือการแต่งตัวหรือเรื่องสไตล์ของเขาอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันต้องสอนกันเนาะ มันต้องเรียนรู้นะครับ ไม่ใช่ใครเกิดมาก็แต่งตัวเป็น แต่เนี้ยมันต้องเรียนรู้ แต่ถ้าเกิดไปชมเขาว่าเออคุณหล่อจังเลย คุณหน้าตาดีจังเลย อันเนี้ยเขาเกิดมาเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว มันไม่ลงลึกนะครับ ดังนั้นชมให้ลึกครับ ชมให้ลึกกว่าผิวเนาะนะครับ อย่าไปชมแบบผิวๆ ข้อความที่สองครับคือให้คุณชมลักษณะพิเศษของเขานะครับ เช่นสมมุติว่าวันเนี้ยเขาเล่นกีตาร์เก่ง คนอื่นก็ชมเขาว่าเขาเล่นกีตาร์เก่งจังเลย หรือว่าเขาร้องเพลงเพราะจังเลยนู่นนี่นั่น มันก็ธรรมดาไง เพราะว่าทุกคนชมเขาแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ให้คุณอ่ะชมในลักษณะพิเศษของเขา ในสิ่งที่เขาอ่ะได้ทำมา เช่น โอ้โห เนี่ย ฉันชื่นชมคุณมากเลยนะว่าคุณต้องเป็นคนที่มีวินัยมากเลย ในการที่จะเล่นกีตาร์ได้เก่งขนาดนี้ หรือร้องเพลงได้เก่งขนาดนี้ เพราะว่ามันต้องอาศัยการฝึกฝน เพราะว่าเนี่ยมันต้องใช้ความอดทน ต้องรักเป็นคนรักการเรียนรู้ เนี่ยทำไมเธอถึงเป็นคนที่รักการเรียนรู้ได้มากขนาดนี้ อะไรแบบนี้ต้นครับ ไม่ใช่แค่บอกว่าเล่นกีตาร์เก่งอันเนี้ยมันแบบว่าใครก็ชมเขาไง แล้วมันไม่เขาไม่ได้ภาคภูมิใจอะไรมากมายเนาะนะครับ แต่ถ้าเกิดชมในด้านความอดทนว่าเฮ้ยกว่าเขาถึงตรงเนี้ยเขาทำอะไรมาบ้าง แบบเนี้ยมันจะลงลึกนะครับในจิตใต้สำนึกเขา ข้อความที่สามครับให้ชมในด้านของ masculine ของเขานะครับหรือความเป็นผู้ชายของเขา เช่นเนี่ยฉันรู้สึก safe มากเลย ฉันรู้สึกปลอดภัยมากเลยที่ได้อยู่กับคุณ ทุกครั้งที่อยู่กับคุณฉันรู้สึกปลอดภัยแบบเนี้ยนะครับมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอะเป็น protector เขาอะเป็นฮีโร่เว้ยเขาสามารถปกป้องผู้หญิง เพราะผู้ชายเราต้องการเป็นผู้นำต้องต้องการปกป้องผู้หญิงอยู่แล้ว ดังนั้นให้คุณชมนะครับในด้านของ ความเป็นแมนของเขาความเป็นผู้ชายของเขาว่าเขาปกป้องเรายังไงได้เนี่ยโอ้โหดูกล้ามพี่สิแบบเนี้ยถ้าหนูเดินกับพี่อ่ะรับรองเลยว่าไม่มีใครมารังแกหนูได้แน่นอนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ลองไปใช้ดูนะครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ